สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นพระผงหลวงปู่เกษมเขมโกนะครับสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผม ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธามากมายนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมทั่วประเทศเลยนะครับผมนะ บารมีท่านไม่ธรรมดานะครับ หลวงปู่เกษมเขมโกนะครับนะ ครับ ด้านหน้านะครับเป็นรูปเหมือนของท่านนะครับ อยู่ในรูปทรงระฆังนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับเป็นเนื้อผงนะครับนะ เวลาส่องเข้ากล้องนะครับสวยงามนะครับ นุ่มตานะครับดูแล้วไม่เบื่อนะครับผมนะด้านหน้าของท่านนะครับนะออกแบบได้สวยงามนะครับขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับนะ เด็กผู้หญิงห้อยได้เหมือนกันนะครับนะ ผู้หญิงผู้ชายห้อยได้นะครับบูชาติดเนื้อติดตัวได้นะครับนะ เจตนาดีนะครับนะ พิธีปลุกเสกเยี่ยมนะครับนะ เป็นของจริงของแท้ผ่านพิธีนะครับนะที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับผมนะ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันนะครับนะ พูดคุยกันนะครับ ชี้แนะกันนะครับนะด้านหลังนะครับเป็นอักขระยันต์ท่านนะครับ28พฤศจิกายน2534นะครับนะปีจัดสร้างนะครับ อายุครบ80ปีของท่านนะครับนะ รุ่นพิเศษนะครับด้านหลังข้างบนก็เป็นอักขระยันต์แล้วก็ตัวนะแล้วก็ต่อโค้ดนะครับผมนะ ครับ สวยงามมากเลยนะครับนะ บารมีหลวงปู่เกษมเขมโกนะครับ เป็นของจริงของแท้นะครับที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับผมนะ เมื่อเรามีความเชื่อนะครับความศรัทธานะครับ บูชาพระแท้ผ่านพิธีนะครับมีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเกิดปาฏิหาริย์นะครับผมนะ หลวงปู่เกษมท่านก็ไม่ธรรมดานะครับ หลังเมื่อท่านมีชีวิตอยู่นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับไปมาไม่เคยขาดสายเลยนะครับ สรีระท่านก็ยังอยู่ที่วัดสุสานนะครับนะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะไปกราบนมัสการท่านได้นะครับผมนะ บารมีท่านไม่ธรรมดานะครับหลวงปู่เกษมเขมโกนะครับผมนะ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้นำมาเผยแผ่บารมีนะครับ คุณครูบาอาจารย์นะครับนะหลวงปู่เกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับนะ ท่านไม่ธรรมดานะครับผมกราบไหว้ได้อย่างสบายอกสบายใจนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับนะ ด้านหลังอักขระยันต์สวยงามนะครับนะเนื้อสวยมากเลยนะครับนะ ครับ ต่อโค้ดอย่างดีนะครับถูกต้องเลยนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับพระยังสวยๆเดิมๆอยู่เลยนะครับผม นะครับ ฝากคนที่เรารักนะครับคนที่เรานับถือนะครับกราบไหว้ขอพรนะครับนะ ขอโชคขอลาภนะครับนะ ก็ให้ท่านคุ้มครองนะครับก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขนะครับผม บารมีหลวงปู่เกษมเขมโกนะครับ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับด้านข้างนะครับสวยงามนะครับนะ เนื้อสวยมากนะครับยิ่งเข้ากล้องยิ่งดูยิ่งสวยนะครับ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับนะที่ติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคลนะครับผมนะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ สภาพยังเดิมๆอยู่เลยนะครับรุ่นพิเศษนะครับอายุครบรอบ80ปีของท่านนะครับ นะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจเช่าบูชานะครับนะก็สามารถติดต่อใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะครับ ด้านหน้าด้านหลังสภาพสวยๆเดิมๆอยู่เลยนะครับ นะครับ หลวงปู่เกษมเขมโกนะครับ รุ่นอายุครบรอบ80ปีของท่านนะครับรุ่นพิเศษนะครับผมนะจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2534นะครับสำหรับวันนี้นะครับนะขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับโชคดีนะครับผมนะมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ